พูดถึงชุมชนแล้วอยากจะบอกว่าแต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็มีข้อดีมีของดีของเด่นมากมายนะคะและอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าแต่ละชุมชนเนี่ยนะคะเขามีดีเราต้องประกาศให้โลกรู้อย่างชุมชนนี้นะคะเขาทำกล้วยตากเสียบไม้จะเด็ดจะดีจะดังแค่ไหนติดตามในช่วง
ถูก ซุปเปอร์ตำบล
ซุปเปอร์ชุมชน
กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ๋ยบอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้ ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ขอไปทุกคนมาที่ ขอพาทุกคนมาที่ชุมชนบ้านโพนสูงตำบลหมื่นไวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ชุมชนแห่งนี้มีการรวมตัวกันของผู้ใหญ่บ้านปีหน้าอาจจะได้เป็นกำนันแฮ่ เขามีการรวมตัวกันของผู้ใหญ่และชาวบ้านตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสินค้าโอท็อปที่คุณไม่คิดว่าจะมีสิ่งนี้ได้นั่นก็คือ กล้วยตากเสียบไม้ พูดแล้วคงไม่เชื่อกล้วยตากที่ไหนเขาจะเอามาเสียบไม้ขายบอกเลยว่าที่วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นี่แหละค่ะเขาทำขายไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะเพราะเจ้ากล้วยตากเสียบไม้สามารถเพิ่มมูลค่าจากกล้วยตากธรรมดาธรรมดาได้ถึง5 เท่าคุณแดะคุณผู้ชม ว่าแต่ชาวบ้านเขาคิดได้ยังไงต้องไปฟังจากพ่อผู้ใหญ่อรุณอันคิดได้จังใดพ่อผู้ใหญ่อรุณ
บ้านโพนสูงนะครับก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับมีการปลูกค่อนข้างเยอะมีช่วงหนึ่งครับกล้วยมีราคาถูกแล้วเราก็เลยต้องมาหาวิธีการทำให้กล้วยเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นจึงลองมาทำกล้วยตากคุณภาพของกล้วยเราที่นี่ครับก็จะมีรสชาติที่ดีแล้วก็เป็นกล้วยตากเสียบไม้ไม่เลอะมือ
นอกจากนี้ทางชุมชนยังได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงานมอบโรงอบพาราโบลาโดมที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สามารถตากกล้วยได้มากถึง 12,000 ลูกต่อรอบปาติโทบักโม่บักแตกสร้างอะไรจะเยอะขนาดนั้นล่ะคะเนี่ยอีกทั้งยังได้มีการทำห้องผลิตและบรรจุสินค้าที่ได้รับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยปาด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 พอดคักแต่พี่น้องนอกจากจะแปรรูปกล้วยน้ำว้าธรรมดาให้มาเป็นกล้วยตากสุดอร่อยอร่อยแล้วทางชุมชนยังเล็งเห็นปัญหาของคนชอบกินกล้วยตากแต่ไม่อยากมือเลอะจึงทำกล้วยตากเสียบไม้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าไปเลยจ้า หลายคนถามว่าแพงไหมจ๊ะ บอกเลยว่าราคาขายอยู่ที่ห่อละ 25 บาท ใครอยากทานต้องรีบสั่งนะคะ เพราะตอนนี้มีออเดอร์มากมายจากทั่วประเทศ ผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวละจ้า ในเมื่อชุมชนบ้านโพนสูงเขามีของดี ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่ามีรายได้ รวยรวยรวยเด้อจ้า